หน้าปังออกคือกันนะคะ รถของหน้าปัง บรรยากาศ ข้างทางค่ะ พ่อหน้าสินค้านะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะ เพราะว่าตกตกหลายเนาะ ตกหลาย หน้าปังออกคือกันนะคะ รถของหน้าปัง บรรยากาศ ข้างทาง ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลยเพิ่งนะคะขอบคุณที่ติดตามไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนาค่ะ พ่อหน้าสินค้านะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเป็นย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนาเนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยัง เป็นค่ะ สวยเลยค่ะนะคะขอบคุณที่ติดตาม กำลังสิฮอดวัด วัดวัดบ้านสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าบ้านสงเปือยเนาะ ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลยเพิ่งย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเพิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา เอาบรรยากาศการเดินทาง นะคะส่งงานนำเนาะพี่น้องค่ะนะคะ ขอบคุณ ไปกับน้องไอ กิน กับพ่อใหญ่ค่ะมื้อนี้ มาสาบค่ะ เอารถดำแล้วก็ เอาคนสาบเนาะนะคะคนสาบ ทงบักง่ายงานหน้างานไงมันเกี่ยวเขา หน้าปังออกคือกันนะคะ ยกของหน้าปังออก บรรยากาศ ข้างทางค่ะ พ่อหน้าสินค้านะคะเนาะ มา อัปเดตบรรยากาศนะคะการเดินทางให้พี่น้องรับชมนะคะขอบคุณค่ะเนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยังย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเบิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย เบิ่ง พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ อากาศในวันฝนตก และชุ่มชื่น เย็นทั่วเนาะพี่น้องค่ะฝนตกทั่วเมื่อได้ยินเพื่อนผู้ใดก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะไปหมู่คืนเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ ฝนตกทั่วเมื่อได้ยินเพื่อนผู้ใดก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ พี่น้องค่ะ สงเปือยฝนตกทั่วเมื่อได้ยินเพื่อนผู้ใดก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวบัดนี้มีไฟเขียวนะคะบัดนี้ สี่แยก โอ้ หน้าปังออกคือกันนะคะ ยกของหน้าปังออก บรรยากาศ ข้างทางเพราะว่าตกตกหลายเนาะ ตกหลาย ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวบัดนี้มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก โอ้ ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวบัดนี้มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก บรรยากาศการเดินทางในวันฝนตกค่ะ ชุ่มชื่นมากค่ะตก กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา ถึงแต่กี้บ่มีไฟเขียวบัดนี้มีไฟเขียวนะคะ สี่แยก โอ้ ไปหมู่ขึ้นเนาะนะคะ ชมบรรยากาศการเดินทางค่ะโอ้ไทยนา กำลังสิฮอดวัด วัดวัดวัดสงเปือยค่ะนะคะ วัดป่าวัดสงเปือยเนาะ ฝนตกทั่วเมื่อแต่ยิ่งเพื่อนผู้ใดก็ว่าฝนตก กระจายเลยนะคะบางคนว่าพายุ สิแม่นพายุอยู่ดอกนะคะ ไปกับน้องไอคิน กับพ่อใหญ่ค่ะเงิน ย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเป็นย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ นอกค่ะกลางทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยัง เนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยังย่างตลาดสิตกบ่เนาะอากาศเบิ่งย่างตลาดสิตกอีกบ่ ชุ่มชื่นมากเลย พี่น้องครับ สวยเลยเนาะค่ะข้างทาง ว่าพี่น้องเบิ่งยัง พอดีกับแอร์บ่ขึ้นค่ะ ตกทั่วถึงค่ะนะคะตกทั่วถึงเลย